จริงโยงมันต้องคู่กับมึงนะทำไม
เนอะ หน้าตาเหมือนเหมือนกันมาก
เหมือนตรงไหน
เบ้าหน้า เบ้าหน้ามึงเหมือนกันมาก
สักคิ้วร้านเดียวกันหรือเปล่า
เปล่าเหมือนตรงไหน
เนื้อคู
ยกให้มันไปก็ดีแล้ว
่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันไปได้ ถ้าเคยทำบุญรวมไว้ ถึงจะยังไงก็ต้องเจอกัน เขาเรียก บุพเพสันนิวาสสร้างสรรค์ เราเคยตักบาตรรวมขันสร้างโบสถ์รวมกันไว้เมื่อชาติก่อน
โอ้โห ร้องสวานเลย
เรียกบุพเพ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ทำไมมันขึ้นต่ำจังวะ
ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกันอ่ะ
ฝ่าบาทเป็นประธานรดน้ำสังในงานแต่งงานของกระหม่อมฉันด้วยพระเจ้าค่ะ
อะไรจะแต่งงานแล้วแล้วดำดงเอาดำดงไปทิ้งไว้ไหนแล้วเนี่ย
นี่แต่งงาน นี่แหละพระเจ้าค่ะ
แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
ส่ง ดำดง
จะใช่ดำดงได้ไงคนละคนกันเลย
ถูกแล้วคนนี้แน่
คนละคนกันถามใครใครก็บอกคนละคนใช่ดำดงไหมนะ
ไม่ใช่คะใช่ เมื่อขับรถออกไปได้ยังไม่ทันไรตกหลุมเจ็ดหลุมอ่ะ พอเจ็ดหลุมแล้วหัวกระแทกรถ หัวกระแทกรถเจ็ดครั้งใช่ไหม ลงมานี่นะฟ้าผ่าลงมานะ เนี่ยผ่ามาให้ตัวเขาสิบสามครั้ง แล้วก็กลายร่างเป็นอย่างนี้เลย
ตรงไหนผ่านอ่ะ
ตรงนั้นนั่น
พาเราไปโดนผ่ามั่งสิเราอยากเป็นเหมือนเดิม ไม่ดีเลยฉาบ
มึงเอาไว้ช็อตทีเดียว
เอ่อ เรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริงพระเจ้าค่ะ
ผู้หญิงคนนี้คือดำดง
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อคนยังกลายเป็นม้าได้องค์สุภสิทธิ์เป็นตุ๊ดเป็นแต๋วอยู่เจออรัญญาเข้าไปยังหายเป็นผู้ชายได้
ใช่
นี่
ถ้าอย่างนั้นขอคืนแล้วกัน
อะ <laughs> ขอเดชะทรงพระง่ายเปิดเดี๋ยว มันมันง่ายเกินไปพระเจ้าค่ะ
เรา
อืมอืม
จะ
เอ๊ะอะ
จะมากันอะไรเล่า
เอ๊ะเอ๊ะ
อืม
อย่า ผมฉันไม่ยอมพระเจ้าค่ะ
จะไม่ยอมได้ไงเราเราเป็นคนยกให้แล้วจะขอคืนไม่ได้หรือไงล่ะ
ไม่
ทำไมเพราะอะไร
รัก
รัก รักง่ายไหนเร็วอ่ะเข้าใจไหม
ไม่จริง
จริง เพิ่งจะ
ไม่
ขอคืน
ไม่
นี่เป็นเจ้านะเนี่ย
ไม่
นี่เป็นหัวหน้าคณะนะเนี่ย
ไม่
ไม่ใช่ไหม
ใช่
งั้นออกจากคณะไปเลย
ยอม
<laughs>
ง่ายจังนะ
เดี๋ยว
อยู่กับเขา
อ้าว
<laughs> ทำไมง่ายจังเลย
มึงกลัวอะไรเนี่ย เสียใจไหมเพื่อน
เสียใจ
ร้องเพลงสิ
โอ้เสียใจ
เอา ต้องเอาหน้าเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เถอะค่ะ
เอาหน้าเขาหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เอาหัวใจไปฝากกับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
มีเพลงเกี่ยวกับ
ดูสิ
ซีนนี้เอาไปเลยร้องไปเลยหายใจ
ร้องเพลง
หอบใจโซโซ มาวัดตะโก โกเหลือเกินไปลง ทมของพี่สาวจึงเมิน พี่พร้อมจะกล่อม ในกระท่อมหลวงพ่อรวย
กระท่อมมึงไปเกี่ยวอะไรกับหลวงพ่อรวยเนี่ย
หลวงพ่อรวยก็สร้างไว้
นะ
ไปไป ลองทุกวัน ผิดได้ ไปแล้วนะ
มีมีเพลงไหม
ฮะ
มีเพลงอะไรไหม
ไม่มี
เขาไปนั่นน่ะ กระท่อมสามเมินหลวงพ่อรวยอะ
น้อง
จ้า